เนี่ยร้อยตะพาบอ
ป่องล่า
บอกละ ทุกคนบอกอีเปรตข้ามันเลย
โอ้ซึ่งมันอมในแม่โอ๊ย
ว้า
หรือเราเมนมา หรือความจริงแล้ว
ฉันเป็นผู้หญิง
แตกเลือด <laughs> จอบอีไตโฮ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาค่ะมาค่ะวันนี้นะคะรายการแตกเลือดของเรานะคะขออนุญาตนะคะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะอยู่บ้านไม้อะไรแล้วเป็นดาว TikTok นะคะคน follow ห้าล้านคุณผู้ชมค่ะไม่ใจโจรค่ะไม่ใจโจรมาห้าเผื่อนเฉยๆค่ะขออนุญาตกดกริ่งเรียกก่อนนะคะไปบุกไปทำเพลงนะคะไปฮัลโหล ฮัลโหล
เราเวลคัม เอฟรูแพมคอนดอมค่ะ
และนี่นะคะคือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะน้องธรรมชาติค่ะนี่ค่ะ วันนี้นะคะมีอาหารพิเศษมาให้กินธรรมชาติมารายการแตกเลือดทั้งที่
โอมากาเซ่เลยเหรอ
โอมากาเซียวเลย เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันว่าข้างในค่ะไปไป ตายกูคนพอหมดแล้วคนกี้ค่ะ
ดูแบบมีอะไร
ดูแบบมีอะไรแปลกเดี๋ยวเราจะกินก่อนนะคะแล้วก็ทายว่ามันคืออะไรนะคะเออ
กติกากติใจให้ Thomas Tom และธรรมชาติ รับประทานอาหารเหล่านี้ และทายว่ามันเป็นสัตว์อะไร
เนี่ยร้อยตะพาบอ
ป่องล่า
บอกละ เขาบอกล่าชุบแป้งทอดมันกูกินไอ้อีเป้บอกเลยนะคะว่าขี้รัวอีเป้กว่าไม่ใจสัตว์ปกติมันมีค่ากว่านี่ครึ่งอ่างข้างคอกจงโครงจงอะไรไอ้ทุกคนบอกอีเป้ค่ามันเรามาลองชิมพร้อมกันไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะโคโนนี่มันเป็นส่วนไหนนี่
น่าจะเคย หนึ่ง
สองสามค่ะ
สองสามค่ะ
อืม
มันไก่อ่ะ
เหมือนกัน
มันฆ่าไก่ทอดเลยอ่ะ
อืม
มันกลิ่นร้อยอ่ะแบบนี้เนี่ย แต่เหลือไปเลยค่ะมาก
ไปค่ะ
อ่ะอืม
อืม
กลิ่นร้อยนะ
กบทอดกระเทียมค่ะ
กบทอดกระเทียม
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อีเป็ดเหนียวมันติดข้อกู ไม่ใช่แม่หยุดอีเป็ด
มา
อีเป็ดนั่นนิ้วก๊อปติดข้อกูอีเด้อกาแฟไม่กินอีเป็ดไม่เอาหน้ากินกาแฟอเมริกาโน่มาอีเด้อ อีเป็ดเร็ว
มาแล้วค่ะ
ค่ะ
น้องกบได้มีน้ำแหวกว่าย
กูต้องไปตอบอีเป็ดนั่นแน่นอนบอกเลยมีคนอยากรู้ว่าธรรมชาติเริ่มทำโซเชียลมีเดียแล้วหรือ
ตอนสมัยนั้นก็สวยแล้วเรายอมรับนะ
เออจริง
ว่าคนจะออเด็กดีไอ้แบบเนี้ยแต่เราออกพวกไทยรัฐแบบพวกข่าวฆาตกรรม
เออ เป็นแบบ
เมื่อก่อนน่ะน้องอะสมัยมหาลัยใช่ไหมเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเขาก็เลยเห็นว่าแบบเอ้ยน้องคนนี้แบบตัดคลิปได้อะไรอย่างงี้ได้มาลองทำ TikTok ดูไหมพี่เขาชวนพี่เป็นเอเจนซี่ตอนนั้นเขาทำก็เลยแบบเฮ้ยทำไม
อ๋อเออ มันคือฉัน
ใช่โอ้มีคนดูว่ะแอปนี่มันแอปกระเทยหรือเปล่ายอดมันเวอร์ไปวะว่าทำมันปลื้อดีวะให้มันคนดูอะ
เออ เออ ต้องเริ่มโชว์นมโชว์กี้แล้ว
ต้อง ทำเกี่ยวกับวัวเด็กๆมาตลอดอะไรแบบนี้ค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคอนเทนต์แบบเราทำไปเบื่อๆนะ
เออ เออ จนตอนนี้คุณผู้ชมห้าล้าน follower แล้วค่ะ แล้วที่มันรู้ว่าตอนนี้มีความสุขกับสิ่งที่ทำดีไหม
มีนะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะน้องเป็นคนที่แบบว่าเจอใครแล้วไม่คนกล้าเล่นไม่คนกล้าคุยผมมาทำตรงนี้มันแบบหน้าที่การงานมันบังคับให้เราแบบได้ทำเนี่ยได้ทำนึงได้คุยกับคนได้เจอคนงานได้แบบเปิดโอกาสให้เราแบบนี้ได้รู้จักคนที่แบบเก่งมีความสามารถได้แบบนี้
เออ เออ เออเรื่องแบบมีคุยชื่อเชียงช่วยง่ามันนะเราก็ไปเจอกับกระทบไล่กับดาราหลักเบียร์ก็ตั้งสองสามร้อย ว่าดูจ้ามานี่ครับหลักเบียร์ก็ตั้งสองร้อย
เออรวยมานะ
เออชิมแหลกก่อนเออ
นะคะ เก่งเพชรเนาะ
แก่งแพท
เก่งเพชร
กลิ่นร้อยหน้านี้แต่ฉันว่าหมูเทือน
น้องว่ากวาง
จริงเหรอ
ถูกต้อง
ว้ายนี่เหงือกกวางเหรอ
กวางผัดเผ็ด
อีเป็ดมึงเอาเหงือกจงไม้กูกินใจเป็นตะกอนจะอยากยี่มึงเหรอจะ กินดูมันจะไปกินน้องเขาใจเราเตาม้ามากูกินงอกับกูหมากเลยแต่เมื่อนี้แบบมันมั่ว
จะใช้ได้นะไม่มีกลิ่นนะน้องวะ
ไม่มีกินเลยกินเคยนี้ไม่ว่าหรอ
ไม่พอแกงใต้มันจะแบบใส่เครื่องเยอะมันดับกลิ่นพอทำเผ็ดดีนะแกงใต้มันต้องเผ็ดเผ็ดไม่งั้นก็แบบกลิ่นมันจะแรง
อืม อืม เพราะฉะนั้นนะคะเอาลูกมากูตะไคร้ไปได้เคยยันกันนะคะวิ่งมาเลยใต้รายการอยู่กูไม่เอาใจตุ้งเดี๋ยวเอาปักหลบปักคำมันก็ต้องยัดเข้าไปอย่างนั้นเลยครับมิ้นเคยมาเป็นโปรดิวเซอร์ที่เคยมิ้นที่สุดในประเทศไทยค่ะต่อไป <coughs> นี่เคยอะไร
วินี้ดูเผ็ดกว่านั้นล่ะ
นี่คุณผู้ชมมันมีสีเหมือนแบบเป็นสีเหมือนอาหารป่าแน่นอนเลยอ่ะนี่สีมัน
อืม อ๋ออันนี้หนกว่าเนื้อซานตาคลอส
อืมอร่อยอ่ะ
งูเห่าถูกครับ
บ่องล่าค่ะกลัวงูบ่องล่าแน่นอน
ก้างเล็ก
กูจะไปหางูมาจากไหนให้มึงกิน
อ๋อเขากินกันค่ะงูบ่องล่า
กรุงเทพมหานครค่ะอีดอกไม่ได้อยู่เมืองภาคใต้ค่ะอีสัตว์
มึงอย่ามาปูงูกี้มึงอย่ามางูกี้ดังวัดกูได้อีเปรต
มึงหางูที่ไหน มึงจะไปจับงูที่ไหนอีสัตว์
ส้นยางก็อย่างเล่นส้นยางส้นปามส้นกลวยอย่างเพงูบ่องล่ามึงบอกไม่มีได้ยังไงมึงไปอยู่ไหนมาไม่มีงูบ่องล่าอีเปรต มึงเป็นโรก่อน
นกค่ะอีดอก
อ๋อ
นกอะไรกระจอกเทศเหรอ
เอ่อนกนางแอ่นมั้งกูจะรู้ไหมล่ะอีสัตว์เขาก็บอกว่านกก็นกเฉย
โอ๊ยอีดอกมึงก็ต้องถามไม่ใช่ว่าเอาอีดอกพญาครุฑมาให้กูกินอีควายกูตายกรุงไทยก็ไม่ได้ตกปากกูสี่ง้อ นี่ฉันเพิ่งเห็นเธอไปปารีสมันไม่ได้หรอให้ฟังที่ปารีสมันผันปลื้มเมืองฝรั่งมันผันปลื้มลูกสาว
ปารีสเหรอตอนแรกที่น้องไปอ่ะคือน้องไม่เคยไปเลยกลัวแบบยุโรปอะไรแบบนี้เนาะพอไปนี่ก็แบบเออผู้ชายมันกินได้ทุกคนเลย
เออ อืมอืม ประทับว่า ไม่เอาได้เลยเพราะเราจะว่าเวไซไม่ไปเดินหลอดตอนนั้นแหล่ชายอย่างเดียวเลย
โอ้ซึ่งมันอมในแม่โอ๊ย
ว้า
เออคนเขาดูใจดีเนาะดูรักเรา
เออดูแบบใจใจดีใจใหญ่ใจยาว ซึ่งซึ่งเราทุกหลักไหมปาเปิลแล้วมันจะไปปารีส
เยอะ ไม่โดนเพราะว่าเราแบบไปไหนก็ไปเป็นกลุ่มนึงก็แบบระวังหมาแบบเสื้อตัวเยอะก็อยู่ไส้กันไปในเสื้ออะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
ซึ่งก็บอกไม่ต้องกลัวว่าดูไม่รู้แล้วเป็นนักท่องเที่ยวอะเดิน
ไม่มีพิรุธเลยในนี้ไม่มีตาฟูคล้องอ่ะไม่สู้นะแต่ตำรวจอ่ะจับแต่ว่าหลักคล้องมาเลยเดียว
อยู่คนเดียวก็เลยไปที่สเปนไม่อยู่โรงแรมนึงไม่รู้แบบโรงแรมที่นู่นชอบเป็นอะไรนะมันชอบทำพื้นห้องน้ำอะสู้กว่าพื้นห้องนอน
เออ เออ หนานท่วมเลย
น้ำท่วม
เอา
เดินมาเหนื่อยหลายวันแล้วก็เปิดน้ำแช่เต็มรมมวนมันเยอะเนาะพอออกมาถึง
เออ
ตัยโหงแล้ว ตับเรือ
ไปห้องแล้ว
อยู่นั่นก็เลยไม่ได้นอนเลยรีดพรม รีดรีดจะเอาเด็กพอพุ่งมาเป้าก็ไม่ได้ไม่มีทำรีดอยู่ละสามสี่ชั่วโมง นอนตื่นมาตอนเช้าก็รีบลงไปเช็คเช็คเอาอะไรเรียบร้อยก็รีบออกจากโรงแรมเลยไม่รอก็กลายเป็นว่าวันนั้นน่ะติดแพนดีบอกว่าตัวมันเหลืออะไรมันเมื่อกลับมานอนโรงแรมโรงแรมเดิม
เออ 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 ที่เดิม
โรงแรมเดิมออกมาเช็คอินใหม่ค่ะ
เออ
ห้องเดิมค่ะ มันน่าจะแห้งวะพอก้าวข้าวลงไปเหยียบแปร
เออ
คือนั่นก็อีกชั่วโมงแล้ว
ทำไมก็ว่า
ซีเรียสเรื่องนึงก็คือแบบห้องน้ำอ่ะ
เออ
ย่านมีแบบใส่ช่องใส่ชีสได้แบบนี้
ไม่มีคือปัญหาของโลกนะคะชาวยุโรป you have to listen to me you need to have สายชีดว่านเข้าใจไหมสายชีดว่าน so that I can ลุงว่านอ่ะ Sometimes when I want to ลุงว่าน I want to ทำแท้ง I want to make abortion อ่ะ I want to have have a moment กุลุกุลู with a guy อ่ะ you have to make สายยางเป็น
โลกไส้หมาไม่รู้เลยว่าแบบเฮ้ย
เออ
ทำไมมันไม่มีสายชีดวะเมื่อก่อนอะแล้วก็ไม่รู้ก็เช็ดเช็ดเช็ดไปเช็ดไปเพื่อเช็ดไปเพื่อใช่ไหมวันแรกวันสองวันสามมันเริ่มแค่แซ่บๆวันที่สี่เท่านั้นแหละหรือเราเมนมา
เออ เป็น
หรือความจริงแล้ว
ฉันเป็นผู้หญิง คือมันดาไส้ มันดาไส้แบบปาดเคยกับดาไส้
มันมีอยู่รอบหนึ่งที่ไปญี่ปุ่นเราคิดว่าเราเป็นคนชอบหน้าเนาะเมื่อห้องญี่ปุ่นมันจะมีห้องที่แบบห้องนั่งเล่นที่มันจะแบบติดกับหน้าต่างตอนนั้นไปช่วงหน้าหน้าพอดีหิมะตกกันแบบนี้ปิดห้องกลางก็นอนอยู่ห้องนั่งเล่นแล้วก็เปิดหิมะขาว
เออ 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 เปิดหน้าต่าง กูเป็นเอลซ่า กูเกิดเมืองหนาว
ที่ไม่ตื่นมานึกก็ว่าอ้าวนี่โลกไม่แล้วเหรอเอาเกิดมาเป็นทารกอีกครั้งอ่ะลืมตามาวันนั้นนะแบบหน้าหมาแต่ว่าแบบด้วยความที่เรา
เออ ฉันว่างมา
เออ
เพื่อนเปิ้ลมาเป้ายี่ก็เลยที่ปากหมวกเลย ชิมอันนี้สิ
หมูเถือน
อ่ะ เรามาจนที่จานต่อไป
กูนั่งเลยก็แบบนั่งหมูเถื่อนเลยนะ
นี่ก็จะหมูเทือนแล้ว
มันเป็นชันเป็นชัน
มันขนาดนี้แล้ว
อ่ะฮะ
เนี่ย
อืม
นี่ผัดแรกเหรอ
แกงป่าค่ะ
อ๋อเหรออีเป็นเหนียวเหลา
ความจริงแล้วไม่ใช่หมูเถื่อน
มันคืออะไร
ตัวนี้
นี่นะคะ คือจานนี้นะคะเดี๋ยวไอ้คนชอบเลย อ่ะเฉลยสิคืออะไร
ถูกต้องแกงป่า
อ่าหมูเถื่อนเออหรือมันค่าชอบไหมวันนี้
รสชาติดีกว่าที่คิดอาจารย์บอกว่าร้านนี้แบบทำอร่อยด้วยนะเราว่า
อ๋อใช่ใช่ เออไม่มีความข้าวเลยโอเคเลยนะ
ใช่นอกเคยคิดนะเมื่อก่อนว่าถ้าเกิดเราไปติดในป่าเราจะห้ามหาสัตว์กินได้เมื่อไหร่นั่งไหมที่แบบว่าพุงหอกใส่ปลา
ทำไม เออ ตาย ปวดจ้ามันตายเลยถ้าพูดไปลงชายแดนกรีดปุ๊บเหยียบกับระเบิดตายหมดหรือว่าตายพอขอเองกรีด
ปลา แต่ถ้าเกิดไปแบบว่าลงป่านี่ก็เคยน่าจะเหลือแบบสร้างเต็นท์สร้างบ้าน
อืม เปิดให้ได้ก่อน
น้องอากุ้ยในเผื่อนแบบว่าชวนไปไหว้น้ำหนักฮะ
เออ อ๋อ
ตอนแรกบอกอุ้ยอยากไปมาอยากไปอยากไปแต่ว่าพอเห็นคนรีวิวทางขึ้นเรานั่นแหละ
ไปยัง อืม
มีมีที่ทดแทนไหมแบบที่แทนอ่ะขึ้นไม่ได้อ่ะใครรู้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ
ตาย เดี๋ยวเราเล่นกันข้างไว้อันนี้คือชอบกันได้มากี่สูตรเออ
วันนี้วันนี้
อันนี้ร้อยไอ้ร้อยอันนี้มันแบบอยู่ในงานซอฟรสชาติมันเก่งงานเลย
ซึ่งแม้จะคิดเลยนะถ้ารอดวันนี้เอาใส่ทุ่งให้เขาได้
มึงมานี่มานี่มา
มานี่มานี่
เฮ้ยมานี่มาไปบอกปลาเคี้ยวหรือว่าตักตักเนี่ยตักเนี่ยช่องทุ่งว่าซี่ขุนห้องในกลาง
มานี่ <laughs>
วันนี้เราขอบคุณธรรมชาติมากเอ
ค่ะขอบคุณนะคะข้อบคุณค่ะ
ย ที่มาเป็นแขกรับเชิญวันนี้นะคะ นุกมานะคะฝากให้ธรรมชาติฝากช่องทางการติดตามดาว TikTok ของเราค่ะ
ก็ฟ้านะคะของ TikTok YouTube Facebook ไอ จี อะไรชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะธรรมชาติค่ะ
เออ ตอนนี้นะดังมาใน TikTok ฝากเลยนะ Facebook YouTube ก็ยังตอนนี้ฝากติดตามธรรมชาติเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ อ และสำหรับอาหารป่าอร่อยอร่อยวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณร้านอาหารป่าป่าเช่าด้วยนะคะ ร้อยเด็ดพัสรตีถูกอย่างนี่ค่ะกบมาเป็นค่าก้านี่เนื้อหรือว่าเนื้อไก่เนี่ยมันหรือว่าไก่เทือนเออฝากด้วยนะคะเออร้อยทุกอย่างนะประวันและสำหรับวันนี้นะคะ
อร่อยอร่อยจริง
รายการแตกเลือดกับธรรมชาตินะคะก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
ความสวยเหรอ
ความสวย ผมเล่นแบบความสวยวะ
ไม่เดี๋ยว เราโดนแทงไม่ไหวแล้วนะเข้มกลัดกลัดโต
อะไรอะ โดนอุปกรณ์ชาร์กเท่เหรอค่ะ
อ่ะ
ห้าสี่สามสองควาย มึงสิโง่อีควายมึงไอ้ควาย
รู้แค่ชื่อร้านอะไร
ป่าชาวกูเหรอฝากทำไมอีควาย
ฝากรายการค่ะก็ฝากค่ะ
อ๋อ